ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ส่องดีกรีประธานศาลฎีกาค่ะมีความซื่อสัตย์ไร้ข้อครหาจับตาสัญญาณบวกพาทักษิณกลับคุกค่ะ คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมค่ะได้พิจารณาและก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้นางชนาการธีรเวชพลกุลเป็นประธานศาลฎีกาเป็นบุคคลที่ได้รับการประเมินผลการปฏิบัติราชการอยู่ในระดับดีมากมาโดยตลอดนะคะไม่เคยมีข้อสังเกตในทางลบใดๆมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความประพฤติและการดำรงตนเป็นที่ยอมรับของผู้พิพากษาและบุคคลทั่วไปว่าเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในด้านการครองตนครองคนครองงานตลอดระยะเวลาที่รับราชการค่ะ นายชาญชัยค่ะในฐานะผู้ยื่นคำร้องให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสราเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาค่ะบอกว่าศาลนัดฟังคำสั่งคำร้องในคดีทักษิณนอนพักรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยศาลอ่านคำสั่งว่าคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาดำเนินการจึงให้เลื่อนฟังคำสั่งและเมื่อมีคำสั่งเพิ่มเติมแล้วศาลจะแจ้งให้ผู้ร้องมาฟังคำสั่งเพิ่มเติมในภายหลังโดยไม่ได้ระบุว่าจะมีคำสั่งในวันใดและยังห้ามไม่ให้ผู้ร้องเผยแพร่หรือถ่ายภาพคำร้องใดๆเพราะยังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีค่ะก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะคะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะคะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะคะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานะคะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดฟังคำสั่งกรณีนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลดำเนินการไต่สวนและออกหมายจับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาขังไว้ตามหมายของศาลเนื่องจากที่ผ่านมาค่ะนายทักษิณไม่ได้ถูกจำคุกตามคำพิพากษาและถูกส่งตัวไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบนายชาญชัยในฐานะผู้ยื่นคำร้องให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสราว่าวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาค่ะศาลนัดฟังคำสั่งคำร้องในคดีนายทักษิณนอนพักรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยศาลอ่านคำสั่งว่าคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาดำเนินการจึงให้เลื่อนฟังคำสั่งและเมื่อมีคำสั่งเพิ่มเติมแล้วศาลจะแจ้งให้ผู้ร้องมาฟังคำสั่งเพิ่มเติมในภายหลังโดยไม่ได้ระบุว่าจะมีคำสั่งในวันใดและยังห้ามไม่ให้ผู้ร้องเผยแพร่หรือถ่ายภาพคำร้องใดๆเพราะยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีค่ะซึ่งประเด็นนี้ค่ะก็เป็นที่จับตาของคนไทยทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะว่าศาลฎีกาจะมีคำสั่งออกมาอย่างไรซึ่งหลายคนมองว่าเป็นสัญญาณบวกที่ศาลฎีกาค่ะไม่ยกคำร้องเหมือน2ครั้งที่ผ่านมานะประกอบกับประเด็นของนายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สะเทือนถึงกระบวนการยุติธรรมไทยเป็นอย่างมากค่ะโดยทางทีมข่าว The Critics ค่ะเราจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับนางชนาการธีรเวชพลกุลค่ะประธานศาลฎีกาค่ะย้อนไปเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมปี 2567 ค่ะคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมได้ประชุมครั้งที่ 17/2567 โดยมีวาระสำคัญพิจารณาเห็นชอบแต่งตั้งประธานศาลฎีกาคนใหม่เห็นชอบให้นางชนาการธีรเวชพลกุลประธานแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวในศาลฎีกาขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานศาลฎีกาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนั้นมีรายงานว่าในการพิจารณาคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมได้พิจารณาและมีมติเป็นเอกฉันท์คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมพิจารณาว่านางชนาการธีรเวชพลกุลเป็นผู้ที่มีอาวุโสอันดับที่ 1 ณ วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีประวัติการทำงานและดำรงตำแหน่งที่สำคัญได้แก่ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงพิษณุโลกรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งกรุงเทพใต้รองประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษรองประธานศาลอุทธรณ์ประธานแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวในศาลฎีกาค่ะทั้งยังเป็นบุคคลที่ได้รับการประเมินผลการปฏิบัติราชการอยู่ในระดับที่ดีมากมาโดยตลอดไม่เคยมีข้อสังเกตในทางลบใดๆมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความประพฤติและการดำรงตนเป็นที่ยอมรับของผู้พิพากษาและบุคคลทั่วไปว่าเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในด้านครองตนครองคนครองงานตลอดระยะเวลาที่รับราชการค่ะเมื่อพิจารณาถึงความรู้ความสามารถและผลงานแล้วเห็นว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนตามระเบียบคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์การแต่งตั้งการเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายแต่งตั้งและการเลื่อนเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งข้าราชการตุลาการพ.ศ. 2554 ข้อ 9 ซึ่งกำหนดให้การแต่งตั้งข้าราชการตุลาการให้ดำรงตำแหน่งต่างๆให้คำนึงถึงความรู้ความสามารถความเหมาะสมกับตำแหน่งความรับผิดชอบประวัติและผลงานการปฏิบัติราชการการอุทิศตนแก่ทางราชการและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลนั้นเป็นสำคัญนะคะแล้วก็ข้อ 10 เนี่ยซึ่งกำหนดให้การแต่งตั้งข้าราชการตุลาการให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารศาลนอกจากพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในข้อ 9 แล้วค่ะต้องคำนึงถึงความรู้ความสามารถในการบริหารงานศาลไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าหลักอาวุโสในการดำเนินการตามวรรคหนึ่งค่ะให้พิจารณาถึงความเป็นผู้นำการแก้ปัญหาการตัดสินใจมนุษยสัมพันธ์ความเอาใจใส่ความรับผิดชอบในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เพื่อรักษาประโยชน์ทางราชการและประชาชนและประสบการณ์ในการทำงานของผู้นั้นด้วยทุกประการนะคะจึงมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบให้นางชนาการธีรเวชพลกุลดำรงตำแหน่งประธานศาลฎีกาคนที่ 50 ค่ะนอกจากนี้ค่ะเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ค่ะประธานศาลฎีกาคนที่ 50 ได้ออกเอกสารประธานศาลฎีกาในโอกาสเข้ารับตำแหน่งประธานศาลฎีกาวันแรกความว่าท่านผู้พิพากษาข้าราชการศาลยุติธรรมและบุคลากรในศาลยุติธรรมทุกท่านวันนี้เป็นวันที่ดิฉันเป็นผู้พิพากษารวมตลอดถึงข้าราชการศาลยุติธรรมและบุคลากรในศาลยุติธรรมส่วนหนึ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ตามการโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการวาระ1 ตุลาคม 2567 ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ส่งความปรารถนาดีและกำลังใจมายังทุกท่าน เพื่อให้การทำงานในตำแหน่งหน้าที่ใหม่ของท่านราบรื่นและประสบความสำเร็จ ภารกิจอันสำคัญที่สุดของศาลยุติธรรมคือการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดรับผิดชอบหน้าที่ใดณสถานที่ใดแต่เป้าหมายการทำงานของเรายังคงเป็นเช่นเดิม และการบรรลุเป้าหมายของภารกิจดังกล่าวอันมีผลให้ศาลยุติธรรมเป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนได้อย่างแท้จริงนั้น จะสำเร็จลงได้ก็ด้วยอาศัยความรู้ความสามารถความมุ่งมั่นทุ่มเทความร่วมมือร่วมแรง และความเสียสละของบุคลากรทุกท่านในศาลยุติธรรมมิใช่ลำพังเพียงความสามารถของผู้บริหารเท่านั้น ปัจจุบันคดีความในศาลยุติธรรมทวีมากขึ้นทั้งปริมาณและความสลับซับซ้อนของข้อพิพาทอีกทั้งศาลยุติธรรมยังมีบทบาทที่หลากหลายยิ่งขึ้น เพื่อให้สังคมเกิดความเป็นธรรมอย่างทั่วถึง ดิฉันเข้าใจดีและพร้อมสนับสนุนทุกท่านในการปฏิบัติราชการตามอำนาจหน้าที่อย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด และขณะเดียวกันดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะให้การสนับสนุนการบริหารราชการของดิฉันและผู้บริหารทุกท่านด้วย ท้ายที่สุดนี้ดิฉันขอเรียนว่านับตั้งแต่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานศาลฎีกา ดิฉันได้รับการแสดงความยินดีคำอำนวยพรความปรารถนาดีและกำลังใจที่ท่านส่งมาให้จากทุกทาง ซึ่งล้วนมีคุณค่าและมีความหมายอย่างยิ่ง ดิฉันขอน้อมรับไว้และจะนำมาเป็นแรงผลักดันในการทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และเพื่อไม่เป็นการรบกวนทุกท่าน ดิฉันจึงของดการเดินทางเพื่อมาแสดงความยินดีด้วยตนเอง และนับจากนี้ขอให้เราใช้ทุกช่วงเวลา ร่วมกันทุ่มเทตั้งใจทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติสังคม ประชาชน และศาลยุติธรรมอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ด้วยความปรารถนาดีและขอบคุณยิ่ง หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ